แล้วก็วันนี้แคทเตรียมผสมดินเพื่อขยายพันธุ์ไหลของ Hana Japan ให้ทุกคนได้ดูด้วยนะคะ แล้วก็นี่
ถ้าคุณไม่อยากพลาดชมคลิปวิดีโอดีๆของแคทนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้แคทด้วยนะจ๊ะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอของแคทและน้องคาปู ในครั้งต่อๆไปด้วยจ้ะ
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแคทจากช่องkoonkat Life สายส่วนอารมณ์ดีนะจ๊ะ วันนี้แคทจะพาทุกคนไปติดตามผลงานต้นสตรอเบอรี่พันธุ์ Hana Japan นะคะ ล่าสุดนะคะที่แคทพาทุกคนไปติดตามชมต้นสตรอเบอรี่พันธุ์ Hana Japan นั้นเขาติดเพลี้ยไฟ แล้วลูกที่เขาติดเพลี้ยไฟนั้นก็มีโอกาสได้ชิมไปเพียงหนึ่งลูกเท่านั้นนะคะ วันนี้หลังจากวันนั้นผ่านไป 2 สัปดาห์นะเดี๋ยวแคทพาไปดูอีกครั้งนะคะว่าวันนี้มีอะไรเปลี่ยนไปไหม หลังจากนั้นนะคะแคทก็จะย้ายเขามาใส่กระถางใหญ่ เพื่อเตรียมขยายพันธุ์ไหลของเขานั่นเองจ้ะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะคะ ว่าต้นสตรอเบอรี่พันธุ์ Hana Japan ณเวลานี้เป็นอย่างไรบ้างแล้ว ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ นี่เป็นสภาพล่าสุดของต้นสตรอเบอรี่พันธุ์ Hana Japan นะคะ สังเกตใบ พ้นจากเพลี้ยไฟ แต่ไม่พ้นจากหนอนนะคะ <laughs> ใบต้นสตรอเบอรี่ของแคทเป็นรูพรุนเลยนะจ๊ะ หนอนขนนะคะ มาแอบกินอยู่เรื่อย มีหลักฐานด้วยนะ
Kiss for you.
นั่นแหละค่ะศัตรูอีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่มาซัดใบสตรอเบอรี่ของแคทเป็นรูพรุนไปหมดเลย เขามาเวลาไหนแคทก็ไม่รู้เนาะวันนั้นเจอโดยบังเอิญจึงได้ถ่ายภาพให้ทุกคนได้ดูนะจ๊ะ ก็แบ่งกันกินค่ะ <laughs> แต่ก็เกือบหมดเหมือนกันนะ ใบเกือบโกลนนะคะ นี่คือเขามีใบอ่อนแล้วก็ฟื้นตัวดีนะ มีใบที่ใหญ่แต่ก็ไม่รอดพ้นหนอนนะคะ มีบางใบที่ยังมีลักษณะเป็นเพลี้ยไฟอยู่บ้าง แต่ก็ไม่เยอะนะคะ เวลานี้เขาติดดอกนะคะ ดอกล่าสุดที่เขาติดดอกแล้วก็คล้ายจะติดผลด้วยนะคะสำหรับช่อนี้นะ แล้วก็นี่ค่ะ กำลัง ติดผลน้อยๆนะคะ สภาพยัง โอ้ยหนอน นี่ หนอนมาแอบกินลูกสตรอเบอรี่ แต่ว่า เหมือนเขาจะตายแล้วนะ หมดสภาพแล้วนะคะหนอนตัวนี้ โอ้แคทก็ว่าอยู่หนอนตัวนั้นมันหายไปไหนมันแอบมากินลูกสตรอเบอรี่ลูกนี้นี่เอง เห็นไหมคะทุกคน ศัตรูพืชของสตรอเบอรี่นั้นค่อนข้างหลากหลายนะคะสำหรับที่นี่นะทั้งเพลี้ยไฟทั้งหนอนทั้งแมลงนะจ๊ะการที่แคทจะปลูกได้สำเร็จนี่มันต้องผ่านอุปสรรคมากมายนะ นี่คือลูกล่าสุดนะคะที่ดูเหมือนจะดูดีนะคะลูกก็ใหญ่ขึ้นจากคราวที่แล้วหน่อยนึงนี่คือยังไม่สมบูรณ์แต่ทำท่าเหมือนจะสุกแล้วอากาศหนาวมันก็ยังพอมีบ้างแต่ว่ามันก็ร้อนมากกว่าเขตพื้นที่อื่นๆนะคะสำหรับเขตทะเลเนาะแล้วก็นี่จ้ะ ไหล เขาติดไหลนะคะนี่เป็นไหลที่2นะคะ นี่เป็นไหลแรกนะคะของ Hana Japan ที่ติดที่นี่นะคะเดี๋ยวแคทจะนำเขาไปขยายพันธุ์เพิ่ม แล้วก็วันนี้แคทเตรียมผสมดินเพื่อขยายพันธุ์ไหลของ Hana Japan ให้ทุกคนได้ดูด้วยนะคะ ได้ครบเลยได้ทั้งดอกแล้วก็เริ่มติดผล นะ ได้ทั้งผล ที่กำลังจะเริ่มสุก <laughs> แล้วก็ไหลนะคะจำนวน2ไหลเดี๋ยววันนี้แคทจะเอาต้นพันธุ์ต้นนี้นะคะที่ใบพรุนมากๆเนื่องจากโดนหนอนแทะใบไปกินเยอะมากนะคะ นำไปขยายพันธุ์ในกระถางที่ใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะเตรียมนะคะเตรียมผลิตไหลชุดนี้ให้เขาเจริญเติบโตขึ้นอีกนะคะ เดี๋ยวแคทขอเอาต้นพันธุ์ต้นนี้ไปในมุมที่เราเตรียมผสมดินไว้ก่อนนะจ๊ะ นี่คือสภาพต้นพันธุ์ Hana Japan ต้นล่าสุดต้นใหญ่สุดนะคะ ที่รอดพ้นจากเพลี้ยไฟมาก็มาเจอหนอนชอนใบ กินจะพลุ่นเลยนะคะ รอบนี้ก็ยังมีโอกาสได้ผลแต่ผลก็โดนหนอนแอบกินไป มีดอกนะคะ กำลังติดผลอ่อนๆก็ไม่รู้ว่าจะโตได้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็ มีไหลจำนวน2ไหลที่แคทต้องรีบขยายพันธุ์ในช่วงนี้นะคะสำหรับต้นพันธุ์ที่มีทั้งดอกมีทั้งผลมีทั้งไหลนะคะแต่ว่าลักษณะต้นพันธุ์ยังไม่สมบูรณ์เต็มที่นะ เราต้องเลือกนะคะว่าเราจะเอาอะไรไว้บ้างถ้าต้นพันธุ์อ่อนแอนะคะเราต้องเลือกเก็บไหลไว้ตัดดอกและผลทิ้งนะคะแต่ถ้าต้นพันธุ์ยังมีความแข็งแรง เราก็สามารถเก็บไว้ได้ทุกส่วนทั้งดอกทั้งผลทั้งไหลนะจ๊ะเราต้องดูที่ต้นพันธุ์สำหรับต้นนี้เป็นต้นทดลองนะคะแคทจะเก็บไว้ทั้งหมดเลย เดี๋ยวไปดูส่วนผสมของดินปลูกชุดนี้ของแคทก่อนนะคะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างเนาะ เมื่อดินพร้อมแล้วนะคะ แคทก็จะเตรียมเอาต้นสตรอเบอรี่ไปลงในกระถางใบใหม่ของแคทนะคะ ด้านล่างเป็นกระถางที่มีรูค่อนข้างเยอะสามารถระบายน้ำได้ แล้วดินชุดนี้ของแคทนะคะ สามารถระบายน้ำได้ดีมากๆเลยจ้ะ ตอนนี้แคทขอไปแกะต้นสตรอเบอรี่ออกจากถุงก่อนนะคะ ทุกคนต้องเช็คก่อนนะคะว่าให้ดินนะคะอยู่เสมอกับกระถางหรือว่าต่ำลงไปเล็กน้อยนะคะ ดังนั้นเราต้องโกยดินที่อยู่ด้านล่างออกไปก่อนนะคะ ให้ดินบริเวณนี้ต่ำลงไปอีกนะคะ ถ้าจะให้มันเสมอขึ้นมาก็ ยกมันขึ้นมาอีกหน่อยนะคะ ดินหนักมากเลยเนาะ ระดับนี้นะกำลังดีนะคะ เอาไหลขึ้นมาสูงๆก่อน ขนาดนี้ก็กำลังเหมาะนะคะ ให้มัน สูงขึ้นมาเล็กน้อย หลังจากนั้นก็โกยดิน ใส่ให้เต็มขอบนะคะ นี่นะคะ แคทก็จะกลบดินให้เสมอกับดินเดิมนะคะ จากดินชุดเดิมของเขานะคะ อย่าให้ดินไปทับยอดของเขานะจ๊ะ ยอดอ่อนที่ อยู่บริเวณใต้โคนนี้นะคะ ระวังดินนะคะ อย่าไปทับยอดเขาเดี๋ยวเขาจะตายได้นะ ก็คือ กลบดินให้เสมอ กับดินเก่าของเขานะจ๊ะ เพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวแคทจะเอาใบก้ามปูหมักนะคะ มากลบผิวหน้าอีกเล็กน้อย แล้วก็รดน้ำแล้วก็เตรียมเอาดินมาเพาะไหลของเรานะคะ ต่อไปก็เป็นการวางไหลนะคะ บนดินเพาะของแคทนะจ๊ะ เรียบร้อยนะคะ นี่เป็นการวางไหลของแคทนะคะ ก็คือวางแปะไว้บนดินก่อน แล้วก็ใช้ไม้นะคะ ที่เราเตรียมไว้ไม่ว่าจะเป็นไม้พลาสติก ไม้ไผ่นะคะ หรือไม้อะไรก็ตามที่สะดวกในการกดไหลไม่ให้มันกระดุกกระดิกไปไหนนะจ๊ะเพื่อป้องกันไม่ให้เขาหลุดออกมาจากดินนะ เดี๋ยวรากเขาก็จะค่อยๆเจริญเติบโตลงไปข้างล่างนะคะ แล้วก็นี่เป็นไหลที่ใหญ่ที่สุดในรอบนี้นะคะ ก็วางแปะไว้ใช้ไม้กดเสียบลงไปนะคะ เดี๋ยวรากเขาก็จะค่อยๆเจริญเติบโตลงไปด้านล่างเองนะคะ ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การผสมดินปลูกนะคะ ต้นสตรอเบอรี่ต้นพันธุ์ที่แคทสั่งมานะคะ จากสวนกรีนการ์เด้นนะคะ ก็เอาต้นพันธุ์ที่เขาติดทั้งดอกทั้งผลแล้วก็ทั้งไหลนะคะ เปลี่ยนกระถางให้เขาใหม่ขยายพื้นที่ให้เขาใหญ่ขึ้น เพื่อที่แคทจะได้ขยายพันธุ์ไหลเขาได้เยอะๆ <laughs> หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านที่ชื่นชอบการปลูกต้นสตรอเบอรี่อินทรีย์นะคะ เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่แคทนำมาฝากทุกคนในวันนี้ ถ้าใครชอบถูกใจได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับแคทด้วยนะ ถ้าใครไม่อยากพลาดชมคลิปดีๆของแคทในครั้งต่อๆไปก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งกลิ้งๆไว้ มันจะแจ้งเตือนทุกครั้งที่แคทอัปโหลดคลิปใหม่ๆเลยค่ะ เวลานี้ขอตัวลาไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย